สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการเข้าไปใช้ Yali Yali นะคะ ที่เล่าให้ฟังว่าเป็นเว็บที่สอนภาษาเกาหลีฟรีนะ มีทั้งสอนเป็นแบบหลักสูตรขั้นพื้นฐานและสอนตามหลักสูตรของ อี พี เอส TOPIK นะคะ ก็คือหลักสูตรที่เตรียมให้คนไปทำงานที่เกาหลีนะ โอเค เรามาดูกันนะคะ โอเคนะ เราจะเห็นว่าเมื่อเรากดตามลิงก์ที่ให้ไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปอีกทีหนึ่งนะ เราก็จะเข้ามาในเพจนี้นะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะ มันเป็นภาษาไทยนะคะ จะมีบ้างเป็นภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆนะ แล้วจะเห็นว่ามีครูหลายภาษาเลยนะคะ มีครูคนรัสเซีย คนฟิลิปปินส์ คนสเปนนะ ถามว่าดูได้ยังไง ดูจากธงชาตินะคะ และภาษา โอเค นะ ก็มีหลายภาษานะ เราก็อยากจะไปฟังภาษาอื่นก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าอันนี้เนี่ย ถ้าใครที่อยากล็อกอินนะคะ มันจะมีแถบข้างบนให้เขียนคำว่าล็อกอิน เราก็ล็อกอินเป็นสมาชิกได้นะ โอเค เรามาสำรวจกันนะคะ จะมีตรงนี้นะคะ เพื่อเข้าไปดู อี พี เอส TOPIK ตรงนี้คือเรียนภาษาเกาหลีพื้นฐานนะคะ ตรงนี้เป็นกลุ่มนะ ใครที่อยากจะเรียนเป็นกลุ่มนะ และเกี่ยวกับเรานะคะ เกี่ยวกับบริษัท มาดูกัน หรือจะเลื่อนมาดูตรงนี้ก็ได้นะคะ เรียนหลักสูตรภาษาเกาหลีนะ ขั้นพื้นฐานนะคะ มีมากกว่า สามร้อย บทเรียนนะ เขากำลังพยายามทำอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็พยายามถ่ายทำเพิ่มอยู่นะ ใครที่อยากดูนะคะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะ แล้วอยากเรียนบทนี้ อ่ะ แล้วกดเข้าไป แต่พอดีว่าอันนี้นะคะ อืม ครูได้นะ มันอาจจะดูไม่เหมือนกันนะคะ เพราะของครูเนี่ย ครูได้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเรียนภาษาเกาหลีนะคะ อ่ะ อ่า ว่าไปนะ ดูยังไง ต่อมาเราอยากจะกลับเข้าไปดูนะคะว่า เอ๊ะ โอเค แล้วดูอันนี้ล่ะ อี พี เอส TOPIK ดูหลักสูตร อี พี เอส TOPIK นะคะ อืม ตอนนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกเข้าไปดูได้นะ เตรียมตัวก่อนเรียนก็ได้ แบบฝึกหัดก่อนเรียนนะคะ เป็นแบบแบบชีวิตประจำวันนะ ที่เรามีโอกาสได้พูดทั่วๆไปนะคะ แบบทดสอบก็มีนะ สมมติเราอยากจะเรียนหลักสูตรเราก็กดเข้าไป นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพราะว่า ครูได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยเขียนว่า start เริ่มหลักสูตรได้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะเขาจะให้เราดูวิดีโอได้เลยนะคะ สามารถกดดูได้เลยนะ นะคะ ครูก็สามารถกดได้เลย นะคะ ข้ามข้ามไปได้
ค่ะ
อ่า มาดูกัน
และส่วนสุดท้ายนะคะเป็น
อืม ประมาณนี้นะคะ ของครูก็จะเป็นแบบนี้
คือคน
แล้วก็อันนี้นะคะ ใครที่อยากจะข้ามไปดู อยากจะรู้ว่าขอซื้อแอปเปิลห้าลูกพูดยังไง นะ อันนี้ ก็ นะคะ ยังทำไม่ได้เพราะว่าอะไร เรายังไม่ได้เริ่มเรียนถึงบทที่หกจบนะคะ คือเราต้องเรียนให้จบก่อนนะ แล้วมันก็จะข้ามข้าม คือมันไม่สามารถข้ามได้แหละนะ ก็จริงๆก็ดีนะคะ เป็นการบังคับตัวเองดูบทที่หกให้จบก่อน เสร็จแล้วเราก็กดทำเครื่องหมายว่าเสร็จสมบูรณ์เราถึงจะไปดูได้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีใครเข้ามาดูแล้วบ้าง หกสิบหก คนแล้วนะ เราอยากจะเก่งก็รีบเข้ามานะคะ ลองแบบคนอื่นเขานะ โอเคนะคะ อืม กดคลิกกลับไปนะ คลิกกลับไป นะคะ เรามาดูกัน อ่ะ กลับไปคราวนี้มาดูในชีวิตประจำวันแล้วเราจะลองไปลอง test ตัวเองดูก็ได้นะคะ อืมนะ แล้วก็ลองมาดูกลับไปหน้าเมื่อกี้ว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ โอเค หลักสูตร อี พี เอส Topic อ่ะอยากทำงานกับยาลี่ยาลี่นะคะ ก็ทำได้นะ โอเค จริงๆแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วที่ครูเข้ามานะ เมื่อวานเนี่ยมันมีด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้มันหายไปไหนนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อืม เมื่อวานมันจะมีวิดีโออยู่นะคะ สามสิบ วิดีโอ สามสิบ กว่าวิดีโอด้วยแหละนะ เมื่อวานเห็นอยู่นะคะ แล้วก็ในกลุ่มนะ ในกลุ่มตรงนี้นะคะ ก็เพจจะไม่มีอะไรมากนะ มันอาจจะไม่ค่อยมีอะไร My Connection นะคะ My Groups ดูซิกลุ่มของฉันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เพิ่งจะมีไทยกลุ่มนะคะ กลุ่มคนเรียนภาษาเกาหลีคนไทยนะ ก็ยังมีไม่เยอะนะคะ คอร์สเรียนนะคะ คอร์สเรียนตรงนี้มี สี่ อัน ก็จะมี อี พี เอส Topic ตรงนี้นะคะอืมเรียนภาษาเกาหลีตรงนี้นะ เมื่อวานยังเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องลองถามบริษัทเขาว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะตรงนี้ ไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่ถ้าใครที่อยากดูนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ลิงก์ YouTube เอาไว้นะ เพราะว่าเคยลง YouTube ไปแล้วนะคะ ก็เหมือนกันนะอืมไม่เป็นไร ในนี้ก็เข้ามาฝึก อี พี เอส Topic นะคะ จะกดตรงนี้ก็ได้นะ กดตรงข้างบนนี้เลย อี พี เอส Topic นะคะอืมเดี๋ยวให้ดูใหม่นะ เราสามารถกดจากตรงนี้เข้ามานะคะ กดเข้ามาเลยนะ กดเข้าไปที่ อี พี เอส Topic แบบนี้เลยก็ได้นะคะนะ เราก็สามารถเริ่มเรียนได้เลย ซึ่งสมมุติว่าเราจะเข้าไปแบบทดสอบ เราก็กดเข้าไปได้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สมัครนะ มันจะมีปุ่มให้เราขึ้นก่อน เราต้องกดคลิกก่อนว่า Login น้ำจะมีให้เลือก Login เราเสร็จแล้วเราถึงจะเริ่มกด Start หลักสูตรได้ อันนี้คืออาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าครู Login ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ลองดูนะ ใครมีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาได้นะคะ และยังไงครูจะให้ลิงก์ไปด้วยนะ ถ้าลิงก์ของอันนี้เป็นของครูเองนะคะ ใครอยากดูภาษาเกาหลีเพิ่มก็ไปดูได้นะ มันจะมีลิงก์ของยาลี่ยาลี่ด้วยนะคะ ที่เขามีเกี่ยวกับเขาเนี่ย เขาจะมีทั้งเอ่อ Instagram ของตัวเองนะคะ มีเว็บเพจของตัวเองนะ เขาสอนหลายภาษาเลย นี่นะคะวิดีโอบทเรียน นี่ไงมันย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เว็บไซต์มันเพิ่งเริ่มด้วยแหละ มันก็เลยอาจจะแบบที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างนะ ตอนนี้ทุกคนก็นี่ไงภาษาไทยนะคะ ของครูคนไทยจะเห็นว่าแนะนำตัวอักษรภาษาเกาหลีจะอยู่ตรงนี้นะคะอืมแต่ยังไงเดี๋ยวครูจะลองถามเขาให้อีกทีนะว่าทำไมตรงนี้นะคะอยู่ดีๆวิดีโอหายไปไหน เพราะเมื่อวานครูก็เพิ่งเข้ามาดูนะ เมื่อวานยังมีวิดีโอเยอะอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็ดู อี พี เอส Topic ไปก่อนละกันนะ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่ แล้วครูจะมาอัปเดตใหม่นะคะว่าวิดีโอภาษาเกาหลีหายไปไหน ใครสนใจก็ตามไปดูใน YouTube ก่อน โอเคค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย